ครับยินดีเข้ารับสู่ช่องไทยแลนด์แดนไต้หวันนะครับ วันนี้เราก็มากับบรรยากาศแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยทีเดียวนะครับ ก็มาอัปเดตกันสักหน่อยครับเดือนสำหรับเดือนมิถุนาที่กำลังจะผ่านพ้นไป แล้วก็เข้าสู่เดือนของ กรกฎาคมนะครับ เป็นความเป็นมาเป็นไปในช่วงของ ทำงานไต้หวันในช่วงนี้นะปีนี้ปี 2066 เนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับมีการขยับขยายเรื่องของการ OT ต่างๆนะครับ ก็เริ่มมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับงาน OT แล้วก็สำหรับใครที่กำลังบินมาในช่วงนี้นะครับ เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ตอนนี้ไปทะลุที่110,000 120,000แล้วนะครับ เรื่องของค่าหัวที่จะมาทำงานที่ไต้หวันนะครับ อันนี้ พูดถึงหลาย ๆ บริษัทจัดหางานนะครับที่ทราบข่าวมานะครับว่า อัตราเรื่องของการค่าหัวค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จะมาที่ไต้หวันตอนนี้ไปถึงเท่าไหร่แล้วก็เอามาอัปเดตให้ฟังว่าตอนนี้อยู่ที่ 110,000 ถึง 120,000นะครับขึ้นอยู่กับประเภทงานด้วยนะครับ งานก่อสร้างก็มาถูกหน่อยนะครับ งานสวนก็มาถูกหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นงานโรงงานนะครับ โรงงานบางที่โรงงานบางแห่ง อาจจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยผมก็ ไม่ได้ว่า จะหางานนี้แพงแต่หางานนี้ถูกนะ คือตอนนี้มันเริ่มมาเท่าๆกันแล้ว นะครับ ตอนแรกครับมันจะมีบางอันเนี่ยแพงเลย แล้วบางอันก็ถูก แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มแพงพอๆกัน นะครับ เรื่องของ ค่าหัวที่จะมาทำงานไต้หวันนะครับ ส่วนใครที่กำลังคิดจะมาก็หาข้อมูลก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรก็ยังไม่ต้องรีบ นะครับ ช่วงกลางปีมีงานไหมก็มีงานนะครับ คือต้องเข้าใจว่าไต้หวันเนี่ยมันเปิดรับได้ทั้งปีนะ เพราะว่าไออย่างประมาณอย่างเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเดือนมิถุนาที่ผ่านมา ก็มีคนครบ 12 ปี นะครับ มีคนครบสัญญา1 3 ปีก็ต้องกลับ เพราะฉะนั้นก็เอาคนใหม่เข้ามา ทดแทนนะครับ เพราะฉะนั้นทุก ๆ เดือนจะมีคนมาทดแทนทดแทนตลอด เพราะฉะนั้นการ บินเอาคนเข้ามาเนี่ยมันไต้หวันมันสามารถรับได้ทุกเดือนเลย นะครับ คุณไม่ทันเดือนนี้เดี๋ยวเขาก็เปิดรับอีก นะครับ คุณไม่ทันปลายปีนี้เดี๋ยวปีหน้าเขาเปิดรับอีก เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับ คุณพยายามหาข้อมูลไว้ถ้าคุณอยากมาทำงานไต้หวันนะ ผมไม่ได้ไปปิดโอกาสใครว่า เอ๊ะทำไมพูดเหมือนไม่อยากให้มาไต้หวันไม่ใช่นะ แต่คือผมอยากให้หาข้อมูลเยอะๆก่อน นะครับ จะมาทำงานต่างประเทศทั้งทีเนี่ย มันต้องมีข้อมูลรองรับเยอะๆนะฮะไม่ได้เพียงแค่เห็นว่า เอ้ย ไอคนนั้นเขาไปแล้วเขาได้ตังค์ดี พี่คนนั้นเขาไปเขาโชว์เงินหลักหมื่นนะครับ บางทีที่เขาโชว์เงินเป็นปึกเป็นก้อนเนี่ยมันเป็นเงิน หักฝากเขามันเป็นเงิน ภาษีเขามันไม่ใช่เงินเดือนที่เขาได้รับจริงๆหรอกนะเพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะครับ หาข้อมูลเยอะๆก็จะได้เรื่องของ การตัดสินใจที่ดีนั่นเองนะครับ ไปเรื่องของ เงินเดือนกันนะครับ รู้สึกว่าเดือนประมาณกันยาเนี่ยจะรู้แล้วนะครับว่าปีหน้าเงินเดือนไต้หวันจะปรับขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าการประมาณการหรือคาดการณ์นะครับ คิดว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะขึ้นไปอยู่ที่ 27,600 ถึง 800 เหรียญไต้หวันนะครับตอนนี้ที่ได้อยู่คือ 26,400 เหรียญไต้หวันนะครับเราคิดกันว่าปีหน้าเงินเดือนน่าจะขึ้นอยู่พันกว่าบาทนะพันกว่าเหรียญ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะมาปีหน้าเนี่ยเงินเดือนขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่า ไต้หวันเนี่ยเงินเดือนขึ้นทุกปีนะครับแล้วเราย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีหลังเนี่ยนะครับเงินเดือนเขาจะขึ้นปีละพันกว่าพันกว่าทุกปีเลยตั้งแต่โควิดที่ผ่านมานะครับเพราะเขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขา นะครับด้วยเงินเฟ้อด้วย ข้าวของแพงด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะขึ้นเงินเดือนให้กับแรงงานต่างชาตินั้นเรานั่นเองนะครับถึงแม้เงินเดือนขึ้นนะ อาจจะเก็บอาจจะเสียภาษีเยอะขึ้นเพราะฐานเงินเดือนเราขยับขึ้นแต่ ข้อดีของมันก็คือเรื่องของชั่วโมง OT เราก็ขยับตามด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเงินเดือนขึ้นก็ดีกว่าไม่ขึ้นนั่นเองนะครับส่วนของภาษีมีคนถามไถ่มานะครับเรื่องของภาษีเอ๊ะผมทำงานปีนี้ผมจะได้ภาษีคืนปีไหนนะครับต้องเข้าใจว่าภาษีเนี่ยนะครับมันนับตั้งแต่1มกราไปจนถึง31ธันวาคมของทุกปีนั่นคือ1ภาษีนะครับ1ปีภาษีนะครับส่วนภาษีที่เขาตัดรอบมันเนี่ยก็คือการส่งยอดภาษีก็คือเดือนพฤษภาคมก็คือเดือนพฤษภาที่ผ่านมานั่นคือเขาส่งยอดไปแล้ว เราจะได้เวนคืนภาษีตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นไปนะครับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วแต่ บางที่บางบริษัทไม่เหมือนกันนะครับแต่ตั้งแต่สิงหาก็จะเริ่มได้คืนภาษีกันนะครับช้าเร็วแล้วแต่บริษัทนั้นๆนะครับก็เป็นข้อมูลที่นำมาบอกกันนะครับสำหรับตอนนี้มี OT บ้างไหมช่วงกลางปลายปีก็ถือว่าขยับขึ้นมานะครับส่วนก่อสร้างล่ะก่อสร้างตอนนี้ก็มี OT แต่ นะครับก่อสร้างต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะก่อสร้างเนี่ยเป็นงานกลางแจ้งนะครับฝนฟ้าตกนะครับ ทำไม่ได้ก็ต้องให้หยุดนะครับหยุดไม่ได้ตังค์ด้วยนะถ้าเป็นเงินเดือนคือหักตังค์ด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นบรรยากาศดีๆไม่มีฝนไม่มีอะไรก็คงก็ทำปกติก็มีโอให้ทำ นะครับแต่ว่าข้อเสียมันมีอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนงาน โรงงานนะครับกลางปีมีไหมก็มีนะครับก็เริ่มมี OT อยู่แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่การนับสต็อกครึ่งปีเนี่ยถ้าใครทำงานโรงงานจะรู้เลยการเช็คสต็อกนับสต็อกอะไรพวกนี้ครึ่งปีมันจะมีครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นปีนึงมี2ครั้งครึ่งปีกับปลายปีเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันจะประมาณครึ่งปี มันก็จะมีการหยุดเยอะยิ่งเดือนนี้หยุดเยอะนะเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างหรือเทศกาลแข่งเรือนั่นเองนะครับก็จะมีการหยุดเยอะบ้างนะฮะปีนี้เป็นปีไต้หวันที่มีวันหยุดเยอะมาก นะครับคืออย่างเช่นเขาอยู่วันพฤหัสเนี่ยเขาก็จะวันศุกร์เขาก็ใช้เวลาสลับหยุดเลยให้คุณได้หยุดต่อเนื่องพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าวันหยุดตามปฏิทินมันไปตรงวันพฤหัสเนี่ยวันศุกร์เนี่ย เผลอๆให้หยุดเลยเพราะว่ามันจะได้หยุดต่อเนื่องนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันส่วนใครที่ตัดสินใจว่าไปดีไม่ไปดีผมบอกเลยครับเคล็ดลับง่ายๆเลยคุณดูที่เราทุกวันนี้ที่เราทำอยู่ที่สมมติอยู่ทนอยู่ที่ไทยตอนนี้ เงินมันพอไหม ถ้าเราไปเราทำได้ไหม นะครับถ้าเราไปอยู่กับคนเยอะๆเราไปอยู่ได้ไหม เราต้องไปกินอาหารที่ไม่ใช่อาหารไทยเราไปกินได้ไหม เราไปอยู่กับคนมากมายอยู่ห้องรวมหลายๆคนเราอยู่ได้ไหมคิดแค่นี้ครับไม่ต้องไปฟังใครเลยไม่ต้องไปฟังผมก็ได้ไม่ต้องไปฟังใครว่าคนนั้นได้ตอนนั้นตอนนี้ไม่ต้องเอาเป็นว่าเราไปแล้วเนี่ยมันอยู่ได้ไหม แล้วมันดีกว่าที่เราอยู่ตรงนี้ไหมแค่นี้เอง มาทำงานที่หวังไม่ต้องหวังรวยครับเราไม่ได้มาขายม้าขายกัญชาขายเราไม่มารวยหรอกแต่เราได้ปลดหนี้ปลดสิน นะครับเราได้ปลดหนี้ปลดสินตรงนี้สำคัญ นะครับตรงนี้สำคัญ เราอยู่บ้านเราไม่สามารถปลดหนี้ปลดสินได้ถ้าเรามาไต้หวันเราสามารถปลดหนี้ปลดสินได้เราก็ถือว่าเราสำเร็จแล้ว ฝันไม่ต้องใหญ่หรอกขอให้ฝันเล็กแต่มันทำได้จริงเนี่ยมันก็เรียกว่าฝันสำเร็จแล้วนะครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับช่องไทยแลนด์ในไต้หวันเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ